สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องอ้อนะคะ วันนี้จะขอมาแชร์ประสบการณ์ไปฉีดวัคซีนเข็มที่3นะคะที่อิตาลี คืออ้อฉีดที่ไทยมาแล้วเนาะ อยากจะบอกว่าใครๆที่บอกว่าไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศมันฉีดง่าย ฉีดง่ายจริง แต่ฉีดแล้วเพื่อให้ได้ Super Green Pass มันไม่ง่ายเลยนะ ขอแชร์หน่อยนะ เป็นเลขเพื่อลงทะเบียนในการฉีดวัคซีน แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อทำ Green Pass ก็คือเหมือนบัตรประกันสังคมบ้านเราอะพูดให้มันดูแบบนั้นนะ คืออ้อไม่มีกว่าอ้อจะขอ STP คือเลขรหัสเพื่อขอ เขาเรียกอะไรขอ STP เพื่อจะขอที่จะเอาเลขรหัสตัวเนี้ยไปฉีดวัคซีนพาสปอร์ตอะมันไม่ได้ง่ายๆเลยอะมันยากมากกว่าจะได้ คือใช้เวลานานมากแล้วสู้รบนานมากไปทั้งหมด 3 รอบ fail 2 รอบ รอบสุดท้ายอะได้เลขที่ STP มาแล้วก็เอา STP ไปขอไปยื่นกับเขานะคะ แล้วก็ได้ฉีด เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูตอนหลังเนาะ ก็ได้ฉีดแหละ พอได้ฉีดเสร็จแล้วก็ทำเรื่องอีกเราฉีดวันที่ 5 จนวันนี้วันที่ 15 10 กว่าวันแล้ว ส่งอีเมลไปขอเพื่อจะขอเลขเขาเพื่อจะขอใบ Green Pass เขาทุกวันนี้ยังไม่ได้นะ ยัง ล่าสุดเขาก็ขอเอกสารเพิ่มเติมว่าคุณไปฉีดที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เหมือน เราจะโชคดีตรงที่ว่าเราทำวัคซีนพาสปอร์ตมาใช่ปะแล้วเราก็เอาวัคซีนพาสปอร์ตออกมาด้วย ตอนเราไปฉีดเข็ม3อะเขาขอดูวัคซีนพาสปอร์ตเราด้วยนะ นี่คือความแบบเบอร์50 บาทของฉันอะไรอย่างเงี้ย50 บาทวัคซีนพาสปอร์ตของฉันใช้ได้ด้วย ก็เอามาใช้ที่นี่เขาขอดูเพื่อที่จะ เอาผลว่าเฮ้ยเราฉีดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ในหนังสือวัคซีนพาสปอร์ตที่ไทยอะค่ะ มันจะมีวันฉีดอยู่วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาขอดูวันที่ไปฉีดอะโชคดีเราเอาวัคซีนพาสปอร์ตกับพาสปอร์ตติดไปด้วยก็เลยได้ฉีด พอได้ฉีดเสร็จแล้วก็ทำไว้อย่างที่บอกค่ะว่าทำเรื่องขอ STP ขอเลขที่ชั่วคราวเพื่อจะได้ให้ฉีด เพื่อฉีดเสร็จแล้วจะเอาเลขที่นั้นไปขอ Green Pass 10 วันแล้วก็ยังไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆให้ถูกต้องอะค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า คือคุณอยากได้ วัคซีนใช่ไหมได้ แต่ว่า Green Pass มันก็ไม่ได้ได้ง่ายแบบนั้นนะ มันก็ต้องตามกระบวนการ ซึ่ง 10 วันแล้วยังไม่ได้เลยนะคะ เพิ่งขอเอกสารเพิ่มเติมไปเมื่อเช้าก็ขอเอกสารเพิ่มเติมไปอีกก็เป็นหน้าวัคซีนก๊อปปี้เรา ก็คือฉีดอีกที่นึงขอ Green Pass อีกที่หนึ่งประมาณนั้น มันก็ใช้ระยะเวลานิดนึง อยากจะบอกว่า เวลาใครที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะ หรือมาต่างประเทศแบบเราอย่างเงี้ย ยังไม่ได้วีซ่าแบบเต็มๆอะยังเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือนอยู่อะมันก็ยังไม่มีเลขอะไร มันไม่มีเอกสารอะไรที่แสดงตัวตนว่าเป็นคนของประเทศเขา มันก็จะวุ่นวายนิดนึง ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้นะ มันได้แหละ ได้วัคซีนแหละ แต่มันไม่ถูกต้องเท่านั้นเอง เพราะเราไม่ได้ Green Pass มันก็เหนื่อยอะมันไม่ใช่ง่ายๆ เวลาใครโพสต์รีวิวแบบ เอ้ยไปฉีดวัคซีนมา เออไม่เถียง ฉีดได้ถูกต้อง แต่ให้มันถูกต้องและได้แบบได้เอกสารจริงๆอะมันยากมากเลยอะนี่เราก็รอนะ เราคิดว่าเราได้แหละ แต่ว่า รอไปอีกสักพักหนึ่งอะไม่รู้พักไหนเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าไปฉีดวัคซีนที่เมืองนอก หรือมาฉีดวัคซีนโควิดที่อิตาลีมันฉีดได้ แต่ว่าความถูกต้องอะมันต้องใช้เวลากว่าจะฉีดได้ โอเคค่ะ มาอัปเดตให้ฟัง โอเค วิวก็ประมาณนี้ ไปแล้วนะคะ ลาแล้ว บ๊ายบาย หน้ากูจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
Yes, but I don't know say it in ton. Boy or woman?
Numero 787, accettazione 1.
Data di nascita. Data di nascita 80, 1 marzo 1980, verifichiamo di avere solo scritti giusti perché sennò poi abbiamo problemi. Ok. La residenza?
Monza. Adesso Monza è in corso di regolarizzazione.
Un numero di cellulare, per favore?
B10.
Numero I799, box B10.
Numero?
347 31 51
Sì. Mio numero telefono.
Sì. 347 31 51 537.
Sì, grazie.
Perfetto. Ok, siamo a posto.